บทสาธยายเรื่อง นาวาสูตร เรือเดินสมุทรกับเครื่องผูกแห่งสังสารวัฏ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค มัคคสังยุต ในย่อหน้าที่ 288 ถึง 289 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอานาวาสูตร เป็นพระสูตรที่ 13 ในพลกรณียวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้ใช้ภาพของเรือเดินสมุทรและเชือกผูกเรือมาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราและสังโยชน์หรือเครื่องร้อยรัดที่ผูกมัดเราไว้กับโลก เพื่อให้เห็นว่ากิเลสที่ดูเหมือนจะเหนียวแน่นตัดไม่ขาดนั้น หากได้รับการจัดการที่ถูกวิธี ก็สามารถเสื่อมสลายไปได้ง่ายๆ เหมือนเชือกเก่าๆ ที่ผุพัง เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุม แล้วตรัสอุปมาอุปไมยที่ลึกซึ้งและให้กำลังใจดังนี้ Seyyathāpi bhikkhave sāmuddikāya nāvāya veṭepaṇḍanapaṇḍāya ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือเดินสมุทรที่ผูกมัดไว้ด้วยเชือกหวาย แช่อยู่ในน้ำตลอด 6 เดือนในฤดูฝน ครั้นถึงฤดูหนาว เขาก็เข็นขึ้นบกตากไว้ เครื่องผูกเหล่านั้น เมื่อถูกลมและแดดแผดเผา แล้วถูกฝนตกรดซ้ำอีกในฤดูฝนถัดมา Appakasirene va paṭipappasambhanti pūtikāni bhavanti ย่อมจะสงบระงับหรือคลายตัวและผุพังไปได้โดยไม่ยากเลยฉันใด Evameva kho bhikkhave ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบระงับไป และผุพังไปได้โดยไม่ยากเลยฉันนั้น จากนั้นพระองค์ทรงขยายความว่า การเจริญอริยมรรคเพื่อคลายสังโยชน์นั้น ทำอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ จนถึงสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสัตสักคะ การปฏิบัติเช่นนี้แล ชื่อว่าทำให้สังโยชน์ทั้งหลายสงบระงับไปได้โดยไม่ยากเลย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. ธรรมชาติของสังโยชน์ หรือเครื่องร้อยรัด10 ประการ เช่น ความเห็นผิด ความลังเลสงสัย กามราคะ ปฏิฆะเป็นต้น เปรียบเสมือนเชือกหวายที่มัดเรือไว้ มันมีความเหนียวแน่นแข็งแรงและทนทานมาก ถ้าเราพยายามดึงหรือตัดด้วยมีดทื่อๆ อาจจะไม่ขาด และเราเองจะเจ็บมือเปล่าๆ ต้องอาศัยกาลเวลาและวิธีการที่ถูกต้อง ในการทำให้มันเปื่อยยุ่ยไปเอง เหมือนเชือกเก่าๆที่ผุพัง 2. แดด ลม และฝนแห่งการปฏิบัติ การเจริญอริยมรรคเปรียบเสมือนการนำจิตขึ้นบก เพื่อตากแดดตากลม ความเพียรหรือวิริยะ เปรียบเสมือนแดดที่แผดเผากิเลส สติและสมาธิ เปรียบเสมือนลมที่พัดพาความชื้นแฉะออกไป ปัญญาเปรียบเสมือนฝนที่ชะล้างสิ่งสกปรก เมื่อสังโยชน์ถูกกระทำด้วยมรรคแปดอย่างต่อเนื่อง มันจะค่อยๆเสื่อมสภาพ คลายตัวและผุพังไปในที่สุด โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลย 3. โดยไม่ยากเลย คำว่าอัปปกสิเรนะ หรือโดยไม่ยาก เป็นคำให้กำลังใจที่สำคัญมาก หลายคนท้อแท้ คิดว่าการตัดกิเลสเป็นเรื่องยากเหลือเกิน เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา แต่พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า ถ้าทำถูกวิธี คือเจริญมรรคแปด มันจะไม่ยากเกินความสามารถ เหมือนเชือกที่ตากแดดตากลมจนเปื่อยแล้ว แค่เอานิ้วสะกิดนิดเดียวก็ขาดผึง เราไม่ต้องใช้แรงเยอะ แต่ต้องใช้ความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ ขอให้พวกเราทุกคนจงนำเรือแห่งชีวิตขึ้นจากทะเลกิเลส มาตากแดดตากลมแห่งอริยมรรคให้เต็มที่ เพื่อให้เครื่องพันธนาการทั้งหลายผุพังและหลุดหล่นไปให้เต็มที่ และนำพาจิตวิญญาณไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงโดยพลันเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร